สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ข่าว รอบรั้ว ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา พบกับดิฉัน ณัฐฐาวิราทูล รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกา ดร.รังสิต วุฒิสุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการ ดร.ทวีทรัพย์ นามเกียรติ รองผู้อำนวยการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยครู บุคลากร และนักสหวิชาชีพ ได้เข้ามอบกระเช้าสังฆทาน แด่พระเทพศรีมาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เจ้าอาวาสวัดบึง ณ วัดบึง พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ดร.รังสิต วุฒิสุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการ ดร.ทวีทรัพย์ นามเกียรติ รองผู้อำนวยการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยครู บุคลากร และนักสหวิชาชีพ ได้เข้ามอบกระเช้าให้กับนาวาอากาศเอก เจริญ วัฒนศรีมงคล ผู้บังคับการกองบินหนึ่ง ณ กองบังคับการกองบินหนึ่ง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ดร.รังสิต วุฒิสุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการ ดร.ทวีทรัพย์ นามเกียรติ รองผู้อำนวยการ พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร และนักสหวิชาชีพ เข้ามอบกระเช้าให้กับพลโทธเนศ วงศ์ชะอุ่ม แม่ทัพภาคที่สอง ณ กองบัญชาการกองทัพภาคที่สอง ค่ายสุรนารี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ต่อมาเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกา ดร.รังสิต วุฒิสุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการ ดร.ทวีทรัพย์ นามเกียรติ รองผู้อำนวยการ พร้อมด้วยครู บุคลากร และนักสหวิชาชีพ เข้ามอบกระเช้าให้กับนายวิเชียร จันทรโนไทย นายกรกฎ ดำรงวงศ์สวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายจรัสชัย โชคเรืองสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา และนายศักดิ์สิทธิ์ สกุลฤคเรศศรีมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ณ ศาลากลาง จังหวัดนครราชสีมา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ต่อมาในเวลา สิบสองนาฬิกา ดร.รังสิต วุฒิสุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการ ดร.ทวีทรัพย์ นามเกียรติ รองผู้อำนวยการ พร้อมด้วยครู บุคลากร และนักสหวิชาชีพ ได้มอบกระเช้าให้กับนางชัชยานุช สุรฉัตร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ณ บ้านพักอาศัย อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา และเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ดร.รังสิต วุฒิสุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการ ดอกเตอร์ทวีทรัพย์นามเกียรติ รองผู้อำนวยการ พร้อมด้วยครู บุคลากร และนักสหวิชาชีพ ได้มอบกระเช้าให้กับพลตำรวจตรี พรชัยนนวชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ณ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา
ช่วงประชาสัมพันธ์รอบรั้ว ขอเชิญผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ร่วมสนับสนุนกิจกรรมปีใหม่สุขสันต์วันเด็กสุขี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมทำบุญเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการให้โอกาสเด็ก โดยสนับสนุนบริจาคเป็นเงิน ของขวัญหรือของรางวัล อาหารเครื่องดื่ม ขนม ตลอดจนโรงบุญ อุปกรณ์การเรียนและอื่นๆตามความเหมาะสมครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธาอยากช่วยเหลือครอบครัวผู้พิการ สามารถโอนเงินบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา เลขที่บัญชี สามสี่หนึ่ง ขีดหนึ่ง ขีดสามเจ็ดเจ็ดศูนย์หก ขีดสอง เงินที่คุณผู้ชมบริจาคให้ศูนย์ เพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์ เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการ สามารถลดหย่อนภาษีได้สองเท่า ตามระเบียบของกรมสรรพากรค่ะ
หมดเวลาสำหรับข่าวรอบรั้วในวันนี้แล้วค่ะ ขอขอบคุณสถานที่การถ่ายทำ ห้องพัฒนาการพูดผ่านการฟัง ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ก่อนจากกันในวันนี้ ขอลาคุณผู้ชมไปด้วยคำคมประจำวัน ถ้าโลกนี้ไม่มีคำว่าอุปสรรค มนุษย์จะไม่รู้จักคำว่าพยายาม เพราะทั้งหมดนี้คือ ข่าว รอบรั้ว ดิฉันณัฐฐาวิลาทูล พร้อมทีมงานข่าวรอบรั้ว ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ